ครับนี่ก็มื้อนี้ก็มารีวิว เครื่องเก็บสายน้ำหยดนะครับ เครื่องเก็บสายน้ำหยด แบบติดหางรถไถนะครับ งบ สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน งบประมาณ สี่พัน สี่พันสาม นะครับ สี่พันสาม สี่พันสี่ นะครับ เอ่อ เหล็กฉากก็สองเส้นนะครับ เหล็กฉากสองเส้น นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ โมเล่ก็จะเป็นทางทางใต้ก็จะเป็น ทางใต้ก็จะเป็น เอ่อ สองนิ้วครึ่ง ข้างบนก็ สิบหกนิ้ว ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับ เวลาหยุด เวลาหยุดเนี่ยก็เป็นเบรกครับ นี่ เวลาสายขาดนะครับ เวลาจะเดินต่อก็ กดลงนะครับ เวลาสายขาด เวลา หมดนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แป๊บนะครับ แป๊บต่อสวมใส่เพลานะครับ เพลาเป็นเพลาหนึ่งนิ้วนะครับ ตุ๊กตาสองตัว บนล่างนะครับ บนสองตัว ล่างสองตัวนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น อ่า ไม่ได้ช่วยตุ๊กตานะครับ นี่นะครับ เอาจระบีทาใส่เอานะครับ เวลานั้นก็ เต็มวันนี้ก็ประมาณ หาไรนะครับ เวลาเต็มวันก็ ถอดน็อตตัวนี้ครับ ถอดน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็ถอยหลังไปนะครับ ถอยหลังมาแล้วก็ยกออกนะครับ นี่ก็จะหมดสายแล้วนะครับ หมดสายแล้วก็เอามาต่อนะครับ นี่นะครับ ต่อแล้วก็เดินเครื่องต่อนะครับ กดไอ้ตัวนี้ลงนะครับ แล้วก็ จับสายเขาก็ ค่อยเลี้ยงนะครับ ค่อย เลี้ยงสายนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ทำงานคนเดียวสบายแล้วครับ สบายแล้วครับ เพาเป็นเพานิ้วหนึ่งนะครับ มูลี่ก็ข้างบนสิบหกนิ้ว ข้างใต้ก็ สองนิ้วครึ่งครับ นี่ก็เป็น มูลี่ลูกเตะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อตสวมนะครับ เป็นเพลาสวมก็แป๊บครับ แล้วก็ล็อกน็อตไว้ เวลาเต็มก็ถอยออกไปนะครับ แล้วก็ยกออกนะครับ แบบติดหางรถไถนะครับ งบประมาณ สี่พัน สี่พันสาม สี่พันสี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทำเองนะครับ มันอาจจะดูว่างามหรอกครับ แต่ก็พอใช้อยู่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รอบ พี ที โอ ก็อยู่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบรอบนะครับ แล้วแต่ถ้าว่าอยู่ประมาณนี้ก็ใส่ เจ็ดร้อยห้าสิบรอบนะครับ ถ้ามูลี่ใหญ่กว่านี้ก็ช้าโพดนะครับ ต้องประมาณนี้แหละครับ พอดี พอดีพอดีนะครับ เก็บสายน้ำหยดนะครับ เวลาเกิดหน้าก็ย้ายยกหางย้ายไปเลยครับ เวลาหมดสายนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เบรกนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ